สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับคุยกันหลังเขียนนะครับกับผมอาณัตินะครับตอนนี้เราก็ มาพูดถึงบทความอันหนึ่งที่ผมได้เขียนไว้นานมากแล้วนะครับก็ ตอนเปิดมาเจอนี่ก็คิดอยู่ว่าจะพูดถึงดีไหมเพราะว่ามันค่อนข้างเป็น บทความที่เก่ามากนะครับในสมุดที่ผมจดไว้นะครับ หัวข้อก็คือจุดเริ่มต้นมาจากความขี้เกียจ ทุกอย่างเหมือนเหรียญมันมีสองด้านเสมอ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะใช้สิ่งที่ไม่ดีมาทำอะไรดีๆ มันก็อาจจะทำให้เรื่องดีๆทำให้เกิดขึ้นได้ ข้อดีก็อาจเป็นข้อเสีย ข้อเสียก็อาจเป็นข้อดี คำดีๆที่เอามาปฏิบัติแย่ก็อาจเป็นสิ่งไม่ดี คำแย่ๆที่ให้ความรู้สึกไม่ดีก็อาจจะเยี่ยมยอดหากเอามาปฏิบัติดี เพราะอะไร วิธีคิดเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด ส่วนสำคัญของเหตุผลดีๆในชีวิตตั้งต้นมาจากจุดสตาร์ททางความคิด วิธีคิดดีๆย่อมนำไปสู่มุมมองชีวิตที่ดี มุมมองที่ดีย่อมมีผลต่อความรู้สึกที่มี ความรู้สึกดีๆที่ได้รับมาย่อมมีผลต่อจิตใจที่ดีขึ้น ยกตัวอย่างกรณีอุปจารนิสัย ขยันดีหรือไม่ดี หลายคนคงต้องบอกว่าขยันก็ต้องดี เพราะขยันมันคือการทำอะไรจริงจัง ได้ตั้งใจมุมานะที่จะทำสิ่งที่ทำ และถ้าผมบอกแบบนี้ละว่า เขาขยัน แต่เขาขยันทำเรื่องไม่ดี ความขยันนั้นก็จะกลายเป็นความร้ายกาจกับทุกคนรอบตัว เขาขยันขายยาบ้า เขาขยันทำชั่ว เขาขยันว่าคนอื่น ถ้าผมบอกแบบนี้ ความขยันก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ดีอีกต่อไป การใช้คำก็เหมือนการตัดสิน ตามความเข้าใจของคนแต่ละคนที่มีความแตกต่างกัน คำนึงถึงความจริงที่หลากหลายความหมายไปตามรูปบริบทของแต่ละผู้คน ที่เข้าใจ และสิ่งเหล่านี้มีผลต่อวิธีคิดซึ่งนำไปสู่ความสุขความทุกข์ ของแต่ละคนในชีวิต อันนี้ก็เป็นที่ผมเขียนไว้นะครับ ก็พูดถึงเรื่องของการตั้งความคิดตอนนั้นนี่ผมจำได้ว่า ผมยังอธิบายว่าจริงๆแล้ว โลกใบนี้นั้นไม่มีสิ่งผิดถูก นะครับ ผิดถูกนั้นเป็นสิ่งสมมติที่มนุษย์นั้น สร้างขึ้นมาจากองค์ความรู้ของตัวเราเอง แต่ในส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดของการตัดสินก็คือ การมองแง่ดีในข้อเสีย การมองข้อเสียในแง่ดี ผมค่อนข้างเข้าใจ ต่อปัญหาที่เกิดขึ้นในความรู้สึกในช่วงนั้นเนี่ย สำหรับตัวผมเองนะครับ ก็คือเรามองว่าตรงนี้มันเป็นกลางนะครับเป็นกลางหมายความว่า ไม่มีอะไรดีนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรแย่ จริงๆซึ่งสังเกตได้จาก ตอนช่วงต้นที่ผมเขียนเนี่ยผมเขียนว่า ข้อดีก็อาจจะเป็นข้อเสียข้อเสียก็อาจจะเป็นข้อดี อันนี้อาจจะหมายถึงว่าบางครั้ง สิ่งที่เราทำแล้วคิดว่ามันดีนะครับมันก็อาจจะไม่ดีกับ คนอื่น แต่อาจจะแค่ดีกับเรา นะครับส่วนข้อเสียเนี่ยก็อาจเป็นข้อดีก็หมายความว่า บางครั้งเนี่ยเราว่ามันไม่ควรทำนะครับแต่สำหรับคนอื่นก็เป็นเรื่องควรทำและมันอาจจะดีก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่อยากทำเราก็เลยมองว่ามันเป็นข้อเสียนะครับ ซึ่งจริงๆอาจจะมีความหมายลุ่มลึกที่มากกว่านั้นในระดับที่ลึกกว่านี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าการจะนำไปใช้จริงๆเนี่ยมันก็ยังเป็นมโนทัศนะหมายความว่าเป็นเพียงจินตภาพซะมากกว่า หมายความว่า เป็นเพียงทฤษฎีปรัชญาทางหลักของการสมมุติ มากกว่านำไปใช้ได้จริงนะครับ เพราะว่า เราไม่สามารถเพราะว่าการที่เราบอกแบบนี้ไปก็จริงเนี่ยแต่ผู้คนที่รับฟังสารนะครับสารก็คือข้อความเนี่ย มาอาจจะเกิด ทำให้ตีความผิดนะครับ ซึ่งอาจจะเข้าใจหรือพานเป็นมองแง่ร้ายไปนะครับว่า ข้อดีก็เป็นข้อเสียข้อเสียก็เป็นข้อดีถ้าเกิดถูกตีความผิดโดยคนที่ มีความรู้และความไม่เข้าใจไม่มากพอนะครับก็อาจจะมองว่า ฉันไม่จำเป็นต้องทำดีก็ได้ นะครับหรือ ข้อเสียของฉันฉันก็จะทำเพราะว่า ฉัน ข้อเสียของฉันอาจจะเป็นข้อดีของคนอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้คนตีความได้หลากหลายมากขึ้นก็จริงแต่ว่ามันก็สามารถที่จะทำให้คนเนี่ยหลงผิดได้ง่ายเช่นกัน นะครับมานั่งนึกดูตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็น ทัศนะที่ถูกมัน จินตนาการขึ้นมานะครับก็ ในมุมของผมในวันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ามันยังเป็นข้อความที่มีข้อบกพร่อง คือยังไม่สามารถประดิษฐ์คำนี้ให้มันดูน่าให้มันดีกว่าที่มันเป็นประโยคนี้ได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะมีความลึกซึ้งกว่านี้นะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะเขียน สิ่งนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ บอกว่าการเห็นแก่ตัวหรือการทำเรื่องไม่ดีนั้นเป็นเรื่องสมควรนะครับเพราะว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย ข้อดีก็อาจเป็นข้อเสียข้อเสียกลายเป็นข้อดีเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นถึงการ ระลึกถึงการมีสตินะครับที่จะ ระมัดระวังนะครับสิ่งที่เราทำหรือแสดงออกนะครับว่า เราทำไปแล้วเนี่ยมันจะเดือดร้อนคนอื่นหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับในบรรทัดประโยคต่อมาที่ผมเขียนก็คือ คำดีๆที่เอามาปฏิบัติแย่ก็อาจเป็นสิ่งไม่ดี คำแย่ๆที่ให้ความรู้สึกไม่ดีก็อาจจะเยี่ยมยอดหากเอามาปฏิบัติดี อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการตีความทางความคิดที่รู้สึกต่อความหมายของคำในตอนนั้นผมกำลังเริ่มต้นที่จะ ไม่ดูถูก ตัวเอง นะครับ ก็เลยพยายามที่จะไม่ดูถูก ความคิดของตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ ก็ต้องเริ่มจากการให้ตัวเองรู้สึก ที่จะเข้าใจสิ่งนี้จริงๆก่อนครับ ว่าคำคำนี้นะครับมันพยายามสื่อความหมายอะไรหาความหมายมันจริงๆครับจากพจนานุกรมแล้วก็ จากเนื้อหาที่เราได้มานะครับเพื่อหาความหมายของมันก่อนเพื่อลดอคติของเราที่มีต่อ คำหรือตัวอักษรนั้นนะครับ เมื่อเราเขียนเนี่ยเราก็พยายามลดอคติต่อตัวอักษรนะครับ เพื่อไม่ให้เรา ไปตัดสินความหมายของคำนั้นให้มันบิดเบือนไปมานะครับ อันนี้หลายคนมักจะเข้าใจว่าการประดิษฐ์คำหรือสร้างสรรค์ประโยคใหม่ นะครับขึ้นมาได้แล้วเป็นคำเท่ๆเนี่ย มันก็คงจะดูดีนะครับแต่อันดับแรกก่อนจะ เอาเขามาจับแยกย้ายอะไรเนี่ยเราต้องหาความหมายของเดิมให้ชัดเจนก่อนนะครับ หมายถึงต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องให้ได้ก่อน ก่อนที่จะนำเขามา ดัดแปลงให้เป็นคำที่สวยหรูหรือดูดีนะครับ บางครั้งเนี่ยตอนที่ผมเริ่มเขียนไอ้ตอนนี้เนี่ยก็ เต็มไปด้วยความเข้าใจที่สับสนต่อตัวเราเองนะครับ ก็เขียนถึงความมุ่งมั่นนะครับจริงๆมันอาจจะสื่อถึง ลักษณะหนึ่งของความเป็นกลางแบบเต๋านะครับก็คือแบบ ไม่มีดีมีชั่วเกินไปนะครับแล้วก็ในดำมีขาวในขาวมีดำก็คือถึงแม้มันฟังดูดีนะครับเวลาเราพูดแบบนี้แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ก็เป็นความรู้ที่ค่อนข้าง โง่เขลานะครับสำหรับตัวผมนะครับก็ ยังเห็นข้อบกพร่องนะครับจากบทความที่เขียนทิ้งไว้ในอดีตเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยยัง ขาดความเข้าใจต่อ การใช้คำนะครับในช่วงวัยเด็กนะครับตอนเริ่มเขียนใหม่ๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามีข้อบกพร่องของตัวเองนะครับ บรรทัดต่อมาผมเขียนต่อว่าคือวิธีคิดเนี่ย ดีๆเนี่ยย่อมนำไปสู่มุมมองชีวิตที่ดีมุมมองที่ดีย่อมมีผลต่อความรู้สึกที่มี ความรู้สึกดีๆที่ได้รับมาย่อมมีผลต่อจิตใจที่ดีขึ้น วิธีคิดดีๆนำไปสู่มุมมองชีวิตที่ดีจริงหรือเปล่าทัศนคติเนี่ยมาจากวิธีคิดใช่ไหม อันนี้สำคัญ เพราะว่าในหนังสือของตะวันตกส่วนมากนะครับที่เราอ่านที่เป็นหนังสือพวกประเภท how to นะครับ เขาจะมุ่งเน้นไปที่ วิธีคิด เพราะว่าวิธีคิดเนี่ยเป็น สิ่งที่สามารถให้เหตุผลนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ง่ายนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจเนี่ยได้ดีแต่ปัญหาก็คือวิธีคิดเนี่ยมันจะฝืน มากๆนะครับหากวิธีคิดนั้นไม่มีความคุ้นเคยกับ นิสัยของเรามากพอนะครับ เมื่อเราเอาวิธีคิดอะไรก็ตามไปใช้ใหม่ๆมันจะค่อนข้างฝืน นะครับ ในเชิงจิตวิทยาของตะวันตกเนี่ยเขาไม่ได้มีการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ พฤติ จิตใจนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวตน นะครับเขาก็จะอธิบายถึง อุปนิสัยความรู้สึกแล้วก็วิธีคิดซะมากกว่านะครับ จิตวิทยาก็จะพูดถึงความรู้สึกกับจิตใจกับความรู้สึกกับนิสัย นะครับ แต่จิตใจเนี่ยจะยังมีพูดน้อยมากถึงแม้ว่าตอนหลังจะมีจิตวิทยาพฤติกรรมมนุษย์นะครับเพื่ออธิบาย อุปนิสัยของมนุษย์ขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับจากวิธีคิดแล้วเนี่ยแต่ว่า จิตใจของคนเรานะครับก็ยังไม่สามารถที่จะ ช่วยทำให้รู้สึกดีได้ไวขึ้นนะครับต่อให้เปลี่ยนวิธีคิดและมุมมองไปแล้วนะครับ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะฝืนนิสัยตัวเราเองได้นะครับ อันนี้ถามว่าเขียนไปแล้วเนี่ย มันเป็นวิธีคิดที่ผมพูดไปในอดีตเนี่ย มันจริงไหม ค่อนข้างเป็นความจริงในระดับของผมนะ คือหมายความว่าเป็นความจริงในระดับส่วนบุคคล ความจริงนี้เท่าที่ผมลองทดสอบและทำดูเองเนี่ยมันโอเคอ่ะ มันก็ค่อนข้างใช้ได้นะแต่ว่ามันจะเป็นคนอื่นเอาไปใช้แล้ว จะทำตามแล้วได้ผลแบบนี้ไหมอันนี้ยังไม่ได้พิสูจน์ นะครับ ก็คือวิธีคิดที่ดีเนี่ยนำไปสู่มุมมองชีวิตที่ดีเนี่ย มันไม่อาจจะไม่ได้จริงเสมอไปนะครับแต่ อย่างน้อยนะครับการมองโลกแง่ดีนะครับ มันก็ช่วยลดความระแวงสงสัยหรืออคติที่เรามีต่อผู้คนนะครับ เหมือนกับที่ลดอคติของผมเองนะครับ ต่อตัวอักษร นะครับเวลาเราลดอคติตัวเราลงได้นะครับสิ่งหนึ่งที่ดีเลยก็คือ เราจะ อารมณ์เสียน้อยลง นะครับนี่คือสิ่งที่ผมพบตอนที่ผม เริ่มทำสิ่งนี้แล้วผมเขียนบทความนี้ออกมาเนี่ยผมพอจะนึกได้บ้างแล้วว่า ข้อดีของการลดอคติเนี่ยก็คือ เราจะอารมณ์เสียน้อยลง เราจะโกรธคนอื่นยากขึ้น นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่าเราทุกคนก็ยังเป็นปุถุชนนะครับ หมายความว่าก็ยังเป็นคนปกติหากโดนยั่วยุหรือพูดจาอะไรมันก็ยังมีบ้างนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีใครสำเร็จเป็นระดับ อรหงอรหันต์อะไรนะฮะก็ เป็นคนปกตินะครับเพราะฉะนั้นก็มีอารมณ์ได้ปกตินะครับเพียงแต่ว่า ค่อนข้างสงบจิตใจได้ดีขึ้นหาก เราลดหรือปรับเปลี่ยนมุมมองไปบ้างนะครับ มันก็ช่วยทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นและรู้สึกดีกับผู้คนนะครับ ไม่ได้คิดแง่ร้ายกับเขานะครับ ความรู้สึกที่มีต่อความรู้สึกดีๆที่รับมาย่อมมีผลต่อจิตใจที่ดีขึ้น นะครับก็ความรู้สึกดีๆเนี่ย ที่ได้รับนะครับย่อมมีผลต่อจิตใจด้วยนะ จริงๆจิตใจเนี่ยเป็นสิ่งที่เจริญเติบโตไปตาม ความรู้สึก เราสัมผัสได้ถึงจิตใจของเราก็ต่อเมื่อเรารู้สึกทุกข์ รู้สึกสุขนะครับซึ่งมัน รู้สึกได้เลยนะครับจากความรู้สึกของเรานะครับแต่จริงๆถามว่าจิตใจเนี่ยมัน สัมผัสแบบลักษณะแบบนี้แล้วความรู้สึกคือจิตใจหรือเปล่าจริงๆก็ไม่นะครับเพราะว่าจิตใจเป็นสิ่งที่อยู่ลึกไปอีกนะครับ อันนี้ผมบอกว่าผมยกตัวอย่างในการอธิบาย ก็คืออุปจารณญาณสมาธิ ไม่ใช่นะครับขอโทษครับก็คืออุปจารณนิสัย อุปจารณะเนี่ยเป็นภาษา พระนะครับ เทค2เริ่ม อุปจารณญาณนิอุปจารณนิสัยเนี่ยก็อุปจารเนี่ยมันก็หมายถึง สิ่งที่ใกล้กับนิสัยนะครับหรือ อาจจะแปลว่า สิ่งที่เป็นนิสัยที่ใกล้อยู่กับจิตใจที่เป็นตัวตนของเราใกล้เคียงกับความเป็นเรามากที่สุดนะครับ ก็อธิบายถึงตรงที่ว่า หากนิสัยตัวนี้นะครับถูกทำให้เกิดการ ตีความหมายนะครับหรือให้คำที่ผิดนะครับ มันก็จะอาจจะทำให้เราหลงกลนะครับและก็ใช้ ความดีที่เดือดร้อนผู้อื่นเนี้ยนะครับไปในทางที่ สร้างปัญหานะครับ ผมยกตัวอย่างมาเป็นเรื่องของการขยันนะครับว่าความขยันเนี่ยเป็นสิ่งที่ ในมุมมองของแต่ละคนต่างก็เชื่อว่าความขยันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ ผมก็เลยอธิบายว่าแบบรวบรัดเลยนะครับ ความขยันเนี่ยถ้าขยันเนี่ยใครคนก็ต้องบอกว่าดีนะครับแต่ถ้าความขยันเนี่ยถูกใช้ไปในการทำสิ่งไม่ดีนะฮะ ในการขยันทำงานทำอะไรมันดีแต่ถ้าขยันไปทำเรื่องไม่ดี ความขยันที่ทำเรื่องไม่ดีก็แปลว่าเขาผู้นั้นนะมีความมุมานะที่จะทำเรื่องไม่ดีอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันก็ไม่ย่อมไม่ส่งผลดีนะฮะต่อให้ใช้คำว่าขยันเนี่ยเข้ามาใส่ด้านหน้านะครับแต่ต่อท้ายด้วยคำว่าไม่ดีเนี่ยขยันไม่ดี มันก็จะไม่ส่งผลดีให้กับตัวผู้คนนะครับว่าเขาจะ เป็นคนดีหรือคนดีไม่ดีอย่างไรนะครับก็จุดก็จะกลายเป็นภาระหรือสร้างปัญหานะครับ อันนี้ผมเปรียบเปยเหมือนกับผู้คนนะครับว่าเราเนี่ยไม่ควรตีความหมายนะครับของคำคำนี้ว่า มันถูกใช้และถูกทำให้มองแง่ดีมาโดยตลอด นั่นไม่ได้แปลว่าคำคำนี้นะครับถ้าเราเอาไปเปลี่ยนประโยคมันเนี่ยหรือเอาไปต่อท้ายคำใดๆนะครับ มันจะทำให้ความหมายของคำนั้นเป็นคำที่ดีหรือไม่ดี ขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้น ความขยันเนี่ย หากขยันทำดี ก็ดีนะครับแต่ถ้าขยันทำเรื่องไม่ดีมันก็เป็นการผลิตเรื่องไม่ดีเพิ่มขึ้นในทุกๆวันเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น คำคำหนึ่งก็เหมือนคนหนึ่งคนนะฮะ มันไม่ได้ถูกตัดสินจากมุมมองว่า ดีที่สุด ของสิ่งที่ทำนั้นนะมันจะดีจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นสิ่งที่ผมเขียนไว้ ในบทความอันนี้นะครับล่าสุดอันนี้ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับบทความนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับกับช่วงตอบคำถามครับไปกันเลยครับกับคำถามแรกถามว่า
มนุษย์แต่ละคนใช้เวลาเท่าไหร่ในการเจ็บปวดกับความรัก
อันนี้แต่ละคนใช้เวลาแตกต่างกันบางคนใช้เวลาเป็นวันครับบางคนใช้เวลาเป็นชั่วโมง บางคนใช้เวลาเป็นปีครับ ความเจ็บปวดในคำว่ารักหลังจากเราอกหักแล้วเราเลิกกันไปเนี่ยนะครับ แต่ละคนมีวิธีทำความเข้าใจต่อความทุกข์ตัวเองเนี่ยแตกต่างกันอันนี้ผมแนะนำได้อย่างหนึ่งว่า ถ้าเราอยากหายไวๆเนี่ยให้ใช้ศาสนา ช่วยนะครับมันจะค่อนข้างทำให้เราเปิดมุมมองและเปิดใจนะครับเพื่อที่จะเข้าถึงความทุกข์ภายในความรู้สึกตัวเองได้ดีขึ้นนะครับศาสนาจะสามารถอธิบายว่าอะไรทำไมอย่างไรนะครับในขณะที่ถ้าเราเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับเหตุผลหรือความคิดที่อยู่บนตัวเราเองที่เราไม่มีความเข้าใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนั่นอาจจะนำพาให้เราเนี่ยหลงทางนะครับแล้วก็สับสนอยู่ในความรู้สึกนานาประการกับความคิดที่ให้เหตุผลว่าทำไมเราถึงจบลงหรือเลิกกากันนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้เกิดความไม่สบายใจและกลายเป็นปัญหาที่คาราคาซังอยู่ในความรู้สึกยาวนานนะครับเพราะฉะนั้นการทำใจกับเวลาที่เราต้องเลิกลากับใครสักคนระยะเวลาในการทำใจแต่ละคนนั้นขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งนะครับความเข้าใจต่อตัวเราเองเป็นหลักเลยครับถ้าเราเข้าใจตัวเองได้ดีพอเรารู้ว่าอยู่กับความเป็นจริงเนี่ยได้มากเท่าไหร่ได้เจ็บเท่าไหร่นะครับความเป็นจริงไม่ใช่เรื่องสวยหรูนะครับความเป็นจริงของชีวิตคือความเจ็บปวดที่เราเผชิญหน้ากับมันอย่างเข้มแข็งนะครับแล้วก็กล้าหาญโดยที่ไม่มีความโกรธนะครับไม่ใช่แบบเฮ้ยทำไมอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับแต่ความเข้มแข็งตรงนี้คือ มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นไปแล้วนะครับแล้วต้องนิ่งกับปัญหาเหล่านั้นนะครับเพื่อ เข้าใจกับปัญหาของตัวเราเองว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันจบลงไปแล้วนะครับเพื่อที่เราจะได้มีความเข้าใจนะครับ ต่อปัญหาของตัวเรานะครับว่าเราเนี่ย จบไปแล้ว เลิกกันแล้วและไม่ว่าเหตุผลจะเป็นอย่างไรก็ตามความเป็นจริงเนี่ยนะครับเยียวยาและรักษาเราให้อยู่บนโลกปัจจุบันนะได้ดีกว่าอดีตกว่าอนาคตครับ เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการอยู่กับความเจ็บปวดเหล่านี้นั้นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้คนเมื่อต้องเสียใจรับมือกับมันนะฮะให้ลองหานะครับความเชื่อทางศาสนาหรือศาสนาอะไรก็ได้นะครับหรือ ทบทวนตัวเองนะครับ ทางตามหลักจิตวิทยาก็คือทบทวนตัวเองทำความเข้าใจกับปัญหาอยู่กับความเป็นจริงนะครับว่าเรา จบลงแล้วไม่มีแล้วนะครับซึ่งต้องยอมรับให้ได้นะครับและต้องเข้มแข็งใช้ความอดทนมานะในตัวเราเองนะครับทำใจ ให้ได้นะครับซึ่งการทำใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องค่อนข้างใช้เวลานะครับต้องค่อนข้างทำให้ตัวเองเข้าใจนะครับเข้าใจให้ตัวเองเรียนรู้และเยียวยาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วใช้ชีวิตก้าวต่อไปข้างหน้านะครับโดยที่ความหวังนั้นให้อยู่กับตัวเองเข้าไว้นะครับอย่าพยายามยกความรู้สึกให้คนอื่นนะครับเพราะว่ามีคนเขาเคยบอกว่าตอนเรารักใครสักคนเนี่ยมันเหมือนกับสภาวะที่ เรายืนคนสองคนยืนกอดคอกัน นะครับ คนสองคนเนี่ยยืนกอดคอกันพอเรายืนกอดคอกันนะครับมันก็จะอยู่ชิดกันอย่างนี้นะครับแล้วเมื่อเรารักตัดสินใจจะรักและทิ้งดิ่ง รักใครสักคนเนี่ยมันก็เหมือนกับเรายกขาข้างหนึ่งขึ้นนะครับ ยกขาข้างหนึ่งขึ้นทั้งสองคนเนี่ยยกขาข้างหนึ่งก็น้ำหนักของตัวเราอีกคนหนึ่งก็จะถูกทิ้งไปที่อีกฝั่งหนึ่งทันทีนะครับเมื่ออีกคนหนึ่งจากออกไปจากชีวิตเรานะครับ คนเดียวอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็จะยืนอยู่ด้วยขาข้างเดียวได้ไม่นานมันก็ต้องล้มครับ การล้มลงและก็ต้องล้มลงไปกระแทกกับพื้นเนี่ยก็เหมือนกับการรู้สึกเสียใจเจ็บปวดนะครับแต่ถ้าเราตั้งสติได้ให้ดีเราจะจำได้เองนะครับว่าครั้งหนึ่งนะครับเราก็เคยยืนได้ด้วยตัวเราเองมาแล้วนะครับก่อนที่เราจะรักใครสักคนเราก็เคยอยู่คนเดียวมาก่อนนะครับตั้งสติให้ได้นะครับว่าเราก็เคยอยู่คนเดียวมาก่อนที่เราจะรักใครสักคนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้าไม่รู้จุดหมายหรือปลายทางยังต้องเดินต่อไปเรื่อยๆอยู่ไหมคะ
ถ้าไม่รู้จุดหมายปลายทางยังจะต้องเดินต่อไปเรื่อยๆอยู่ไหม อันนี้เป็นคำถามที่สับสนนะครับ ในมุมของผมผมคิดว่าการตั้งคำถามลักษณะนี้อาจจะเกิดจากการสับสนของตัวเรานะครับว่าเรากำลังทำอะไรหรือไปไหนเป็นอย่างไรการที่เราสับสนในชีวิตประจำวันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ปกตินะครับคนเราเป็นเรื่องปกตินะครับทุกคนอย่าไปคิดว่าทุกคนเกิดมาแล้วจะตอบคำถามได้ทุกคนนะครับว่าเกิดมาทำไมตายเพื่ออะไรทุกคนบางคนก็ตอบไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราสับสนว่าเรากำลังทำสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันจะไปได้ดีไหมหรือ ไม่รู้จะไปไหนเนี่ยแล้วทำไปเรื่อยๆแต่ละวันแล้วยังควรใช้ชีวิตต่อไปไหมจริงๆแล้วนะครับอย่า กังวลนะครับอย่าไปกังวลอย่าไปแบบคิดมากนะครับว่าการที่เราไม่เข้าใจตัวเองเนี่ยจะส่งผลกระทบกับตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตมนุษย์นะครับไม่ได้น้อยคนนะครับที่จะเกิดการตั้งคำถามกับตัวเองนะครับ เพื่อที่จะหาข้อสรุปให้กับชีวิตว่าเกิดมาทำไมแล้วจะไปยังไงเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องค่อยๆใช้เวลานะครับแล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองไว้แล้วเนี่ยก็ต้องค่อยๆใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเพื่อตอบคำถามตัวเองไปเรื่อยๆนะครับว่าเรากำลังจะทำอะไรนะครับเพื่อเป็นใครและตายไปทำไมจากโลกใบนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ การที่เราไม่เข้าใจและไม่รู้จุดหมายปลายทางแต่เราใช้ชีวิต แต่ขอให้ใช้ชีวิตไปบนความถูกต้องและความดีงามนะครับ คุณอย่างน้อยๆอ่ะความดีเหล่านี้นะครับ มันก็จะส่งเสริมให้เราเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของความสุขและความสบายใจและไม่เบียดเบียนผู้อื่น นะครับ ซึ่ง ก็ ต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นต่อให้เราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไปวันๆแต่เราไม่มีเป้าหมายอะไร แต่เราไม่ได้เป็นคนดี ไปเบียดเบียนคนอื่น ยังต้องพึ่งเขายังหาเงินเองดูแลตัวเองไม่ได้เนี่ยสุดท้ายก็ยังอาจจะต้องเป็นภาระสังคมในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็ช่วยตัวเองให้ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเองก้าวพ้นผ่านความยากลำบากเหล่านั้น แล้วค่อยๆตอบสนองตัวเองนะครับ ว่าเราอยากจะเป็นอยากจะทำอะไรนะครับ บนโลกใบนี้มีเรื่องราวมากมายที่น่าเรียนรู้นะครับ ลองเปิดใจเรียนรู้รับฟังดูครับว่าเราชอบไม่ชอบอะไร ครับ
ขอบคุณค่ะ เป้าหมายชีวิตคนเราคืออะไรกันแน่คะคำถามสุดท้าย
คำถามข้อที่3เป้าหมายของชีวิตของคนเราคืออะไรกันแน่ เป้าหมายชีวิตของคนเราคืออะไรกันแน่ จริงๆแล้วคำถามนี้นี่ มันตอบได้กว้างๆกันตรงที่ว่า1เลยนะคือตอบแบบกว้างนะครับก็คือ1เป้าหมายของชีวิตคืออะไรแล้วแต่เลยครับคนเราจะมีเป้าหมายอะไรกับชีวิตแต่ละคนนั้นไม่จำเป็นต้องเหมือนกันแต่ละคนไม่จำเป็นที่จะต้องมีเป้าหมายในชีวิตเหมือนกันเพราะอะไรครับเพราะแต่ละคนนั้นมีพื้นฐานครอบครัวความเป็นอยู่สังคมประเทศต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถบอกได้ว่าเป้าหมายนี้เป็นเป้าหมายที่ทุกคนควรจะไปถึง นะครับทุกคนจะประสบความสำเร็จในชีวิตไหมทุกคนควรจะมีเงินมีทองมีบ้านมีอะไรทุกอย่างที่คนเขาบอกไหมแต่ประเด็นก็คือเราจะต้องมีทุกอย่างเหล่านี้แต่ก็ต้องรู้ให้ได้เช่นกันว่าเรามีทุกอย่างเหล่านี้แล้วมันจะดีกับเราอย่างไรและเราจะหาเงินจากการทำตัวยังไงเนี่ยสำคัญนะครับเพราะสุดท้ายแล้วความสำเร็จต่างๆที่เราจะต้องมีเป้าหมาย นะครับเราก็ต้องใช้ชีวิตให้บรรลุในตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าสุดท้ายสัจธรรมของชีวิตไม่ว่าเราจะถามหามันไหมหรือเราจะรู้มันไหมเนี่ย เราก็เป็นกลายเป็นความจริงของตัวเราเองนะครับตัวเราเองก็กลายเป็นสัจธรรมแบบนึงนะครับที่เราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ยของตัวเราเนี่ยเป้าหมายของเราก็กลายเป็นตัวเราเองได้นะครับจนกระทั่งวันสุดท้ายที่เราลาจากโลกนี้ไปเนี่ยครับตัวเราได้อะไรจากชีวิตของตัวเองเนี่ยตัวเราเองก็กลายเป็นบทเรียนของตัวเองเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายของคนเราตอบแบบกว้างๆก็คือไม่จำเป็นต้องเหมือนกันแต่ถ้าตอบให้แคบลงมาหน่อยนะครับ การกำหนดเป้าหมายเนี่ยชีวิตต่างๆนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับบริบทว่าคุณเนี่ยอยากใช้ชีวิตเพื่อสิ่งใดนะครับแต่โดยพื้นฐานเหล่านี้ก็ต้องมาจากตัวเราเริ่มจากการเป็นตัวเองให้ถูกต้องก่อนนะครับซึ่งเราก็ต้องรู้ว่าเราเนี่ยอยากจะมีชีวิตจริงๆเนี่ยเพื่ออะไรนะครับอยู่เพื่ออะไรทำอะไรเป็นประโยชน์ยังไงและจะหาเงินกับตัวเองอย่างไรนะครับเพื่อที่จะอยู่นะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับผู้คนรอบตัวคนครอบครัวคนรักนะครับเพื่อที่จะเข้าใจตัวเองจริงๆนะครับปัญหาก็คือ คนในยุคปัจจุบันหรือในอดีตจริงๆแล้วในไม่ต้องปัจจุบันนะครับในอดีตก็มีคนเป็นมากมายนะครับคนมากมายนะครับที่เข้าใจน้อยมากว่า เราเกิดมาทำไมและควรทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นการหาเป้าหมายหรือควรมีเป้าหมายไหม จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นในจิตใจนะครับว่าเราจะเดินทางไปสู่ความสำเร็จที่เราตั้งเป้าไว้นั้นนะได้หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นต่อให้ไม่มีเป้าหมายก็สามารถใช้ชีวิตได้ครับแต่ก็ควรรู้ครับว่าเราจะอยู่เพื่ออะไรนะครับอย่างมีความสุขและไม่เบียดเบียนผู้ใดบนพื้นฐานของการเป็นคนดีครับ
ขอบคุณค่ะสำหรับคำตอบ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับขอบคุณครับ